เพราะว่ากูต้องการเงินจากมึงไงไอ้โง่ ผมทนอยู่กับคนหน้าผีแบบมันเป็นปีๆ กว่ามันจะยอมบอกผมว่าเงินอยู่ที่ไหน ตอนแรกเนี่ย ผมก็เกือบยอมแพ้แล้ว สุดท้าย ผมก็ได้เงินมันมาสักที ถ้างั้นเนี่ย เราลองมาดูเงินในบัตรใบนี้กัน ว่ามันจะมีเท่าไหร่
พี่เชอร์พี่มันก็มีดีแค่ฉลาด แต่หน้าตาไม่สวยก็ลำบากหน่อยนะ จริงๆแล้วที่หนูให้แฟนไปคบกับพี่อ่ะก็เพื่อมาหลอกเอาเงินจากพี่ ขอโทษนะที่ทำไมพี่ต้องมาตายอืดอยู่ที่นี่อ่ะ
ที่จริงฉันต้องตายไปแล้วนี่ ฉันมาร้านนี้ตั้งแต่ตอนไหนกัน
เชิญคุณเชอริลินค่ะ
คุณรู้จักฉันด้วยเหรอ คุณคือ
ดื่มสักแก้วไหม